พี่ดูก่อนมี quest อะไรบ้างวันนี้ quest ก็จะมี quest Terror Bird ด้วยนะครับวันนี้เนาะก็เฮ้ยใคร อุ้ยเชี่ย raptor มาไงอีกเชี่ยตายอยา เอากูตั้งแต่เปิดคลิปเลย ป่าอีนัดแรกยังไม่โดนไหนวะ อุ้ย อุ้ย หายอุ้ยเสื้อแตก ไหนวะไหนวะ อุ้ย อุ้ยชิบหายประเด็นคือยิงไม่โดน ไหนวะไหน เฮ้ยอุ้ยไหน อุ้ยชิบหายแล้วมันวิ่งมาหาพี่ เข้าเรือเข้าเรือ เฮ้ยเดี๋ยว คือ มันจะคุบเราได้ด้วยเหรอไอ้บ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Hard นะครับก็ ซีรีส์นี้ก็ตามที่ตั้งหัวข้อไว้นะก็คือว่า จะพยายามไม่ยอมตายนะฮะ <laughs> จะพยายามไม่ให้ตายนะครับเพราะว่าพี่อยู่ในโหมด Hardcore นะถ้าตายเลเวลก็จะหายของก็จะตกนะครับแล้วก็ พี่จะเล่นแบบไม่เอาเปรียบสัตว์นะครับโดยการที่ถ้าเป็นไปได้จะไม่ฆ่าสัตว์กินพืชด้วยนะจะไม่ขี่นกด้วยนะถ้าไม่จำเป็นนะฮะ <laughs> เอาอะไรคือแบบเล่นเล่นให้มันยากอ่ะเล่นให้มันยากเข้าไว้นะฮะก็นะเพื่อความ เพื่อตามหาความท้าทายเนาะก็ป่ะก็มาต่อจากเมื่อวานเนาะที่พี่ลงถ้ำไปหนึ่งรอบแล้วก็วันนี้พี่ก็เมื่อวานเราได้ลูกซองมาเนาะพี่ก็มาคราฟกระสุน เก็บไว้แล้วตอนนี้พี่ก็เลเวล40แล้วก็นะ เราจะไปลงถ้ำกันนะครับวันนี้ โอเคแก้ตัวฮะอุปกรณ์เราครบกว่าเมื่อวานนะวันนี้ก็น่าจะสบายสบายเดี๋ยวพี่ดูก่อนมี quest อะไรบ้างวันนี้ quest ก็จะมี quest Terror Bird ด้วยนะครับวันนี้เนาะก็เฮ้ยใคร
Surprise, motherfucker.
อุ้ยเชี่ย raptor มาไงอีกเชี่ยตายอยา เอากูตั้งแต่เปิดคลิปเลยอีก แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห ล่อกูตั้งแต่เปิดคลิปเลยเหรอวะ raptor โอ้กูยังไม่ทันลงเลยจะตายแล้ว มึง โอ้โหมาล่อกูแต่หัวค่ำเลย คือแบบโอ้โหเวล110แม่งเกือบตายเดี๋ยว <laughs> น้องกลับบ้านก่อน โอ้โหอี โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้จะตาย <laughs> เดี๋ยวเปิดหัวไม่ค่อยดีครับเดี๋ยว ขอก่อนเดี๋ยวกลับไปตั้งหลักก่อนกลับไปตั้งหลักก่อน โอ้ย ไข่นี่พี่จะเอาไว้กินข้างในถ้ำนะเนี่ยไม่ได้เอาไว้กินตรงนี้ เตรียมไข่ไปเพื่อจะไปกิน แต่มาดันโดนแรปเตอร์ตะปบเกือบตาย ชุดเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โหชุดเกือบแตกนี่ชุดทำใหม่นะเนี่ย โอ้โห กัดชุดเดียวหายไปอย่างละครึ่ง ชุดพี่ทำใหม่ธนูพี่ทำใหม่นะเตรียมพร้อมจัดๆนะ วูบวาบกันเลยทีเดียวเกือบตาย คือ บทเรียนเลยนะครับก่อนเราจะดูกระเป๋าหรือดู quest หรือดูแผนที่พี่ว่า <laughs> หาที่ที่มันปลอดภัยดูดีกว่านะ บายโอเคฮะไปกันเลย จะไปดีป่าวะ <laughs> คือพี่ยังไม่มียาคูณ10แล้วก็หน้าไม้นะครับก็พี่ตั้งใจจะหาวันนี้แหละครับน้องๆไอ้แรปเตอร์บ้าเอ้ยแต่พี่ไม่มีน้ำกินดิ แต่พี่ว่าวันนี้พี่น่าจะลงได้เร็วกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวกินยากันสถานะไว้ คือน่าจะลงเสร็จไวกว่าเดิมนะครับเกือบตาย แต่คงไม่ตายฮะเพราะว่า พี่มากับปืนลูกซองด้วยวันนี้ อาวุธพี่รับรองว่าดีกว่าเมื่อวานนะฮะ <laughs> คือแบบดีกว่ารอบที่แล้วฮะวันนี้มาแบบ ของหนักเรามาของแรงวันนี้ เมื่อวานมีแค่ธนูนะแต่วันนี้เรามีลูกซองนะกรณีแบบโดนโอ้โหเยอะจัดสัตว์โอ้โหแม่เจ้า กรณีโดนยำนี่พี่ว่าเราเอาอยู่นะ แบบมาเยอะๆเนี่ย อุ้ยเอาอยู่หรือวะ ไม่อยู่แล้วพี่ว่า ยังเอาอยู่น้องยังเอาอยู่กินไข่ตรงนี้แหละ โอ้ย level up กันเลยทีเดียวยังอยู่ยังอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เดี๋ยวเก็บลูกธนูเพิ่มก่อน โอ้ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เลือดก็ไม่เต็มแต่คนมันห้าวอ่ะน้อง รู้แหละว่ามันเสี่ยงแต่ ก็มั่นใจนะ ว่าแบบจะไปได้ฮะ โอเค เรามั่นใจเราเตรียมตัวมาดี โอ้โหเลือดเป็นพันว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ายาอันนี้กันใยแมงมุมได้ วันนี้พี่เตรียมตัวมาพร้อมมาเหอะ เฮ้ยพี่ว่ายาที่พี่กินเนี่ยน้องมันกันใยแมงมุมได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เมื่อกี้แมงมุมมันพ่นใยใส่เราหลายรอบเฮ้ยแต่มันไม่ติด มันไม่โดนอ่ะ เฮ้ยเสียงชัดเจน โอ้โหไม่ใช่แล้ว ทฤษฎีที่คิดไว้ผิดถนัดคือมันแค่ยิงไม่โดน ที่มันกันได้เพราะมันยิงไม่โดนหรอกเนาะ <laughs> โอเค ไป จัดการแล่เนื้อ เอา มาดิ มาดิมันไม่เหมือนเมื่อวานเลยนะค้างคาว วันเนี้ย มันคนละวันกับเมื่อวานนะ เสียงแมงมุมอยู่ไหนวะ อยู่ไหน วันนี้กับเมื่อวานมันคนละคนไอ้มันคนละ เรื่องกันนะเว้ย มันไม่ง่ายแล้ว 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 เมื่อวานมันแค่แบบ เริ่มต้นวันนี้เราเติบโตขึ้นแล้ว โอเคน้องคงไม่มีของอะไรดีๆแล้วแหละในศพมัน โอเคเดี๋ยวพี่อัพเลเวลก่อน เสียงแมงมุมมาแก เดินมาแต่ไกลมีเสียงเดินดอกแดกดอกแดกได้ยินนะครับ บอกแล้ววันนี้มันไม่เหมือนเมื่อวานแล้ว ดูที่มีเอาลูกดอกยาสลบอย่างเดียวนะครับวันนี้ โอเค เพื่อที่จะเอาไปจับสัตว์เนอะเอ้ยเดี๋ยวอัพเลเวลก่อนดิ ขออัพเป็น speed แล้วกันนี่ มาใครจะห้าววันนี้บอกเลยว่า ไม่หมูนะครับ พี่ไม่หมูแล้วนะครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่งดีกว่า ตั้งหลักก่อนเนาะ โอ้ยจะตายแก
Oh no!
โอ้โหเฮ้ย นี่แค่ปากถ้ำมะเนี่ย ตึงว่ะ ยิงดิ เข้าหัวไปเซ่เฮ้ย ปะโท เยอะไปไหน เอาหนังมาเอาหนังมา คบเพลิงเอาออกเอาขวานลงมานะครับเอามาฟาร์มหนังเนาะ โอเค ชึบ นั่นแหละที่ต้องการ ไปน้องๆลุยกัน อุ้ยโอ้โหเต็มหน้า มันไม่เหมือนเมื่อวานบอกแล้ว วันนี้กับเมื่อวานมันคนละเรื่องกันอีกพวกแมงป่องตะขาบอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่แน่จริงไม่ลงมาหลอกวันนี้โอ้โหวันนี้เขาพร้อม เคลียร์ของนะฮะ โอเคเคลียร์ไปเนื้อ โอเคน้องลุย ลุยลุยลุยวันนี้ลุย อุ้ย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วของกินของช่วยชีวิตตอนนี้หมดแล้ว ไข่เคยหมดแล้ว วิ่งยาวๆครับน้องๆกระโดดไม่ผ่านก็ตายอีกแหละอึบจึบ โอเค วันนี้แหละเฉิดฉายบอกเลยมัน ไม่เหมือนเมื่อวาน วันนี้ฉันจะเกิด มาเหอะมีปืน ระยะไกลเราใช้ธนูฮะระยะใกล้เราใช้ลูกซอง บอกเลยว่า perfect ทุกอย่างที่เตรียมไว้ โยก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 แล้วยิง เป็นไง เซียนแล้ว ลงจนชำนาญ ลงจนรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น <laughs> สู้บ่อยจนเก่งขึ้นอ้าวกระดุกกระดิกเหรอ อุ้ยติดอีกแล้ว สู้บ่อยจนชำนาญเราอะ เป็นไง มันไม่หมู่วันนี้รู้สึกว่าจะราบรื่นนะฮะ เราเริ่มมีประสบการณ์แล้วก็ ของเริ่มพร้อมไงเริ่มมีอาวุธไง เริ่มมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเยอะ แรกๆมันจะตึงหน่อย เพราะว่าของเรายังไม่พร้อมนะครับอาวุธเราก็ไม่พร้อมแต่ตอนนี้เหลือๆ โอ้โหโอ้โห เลเวลเยอะว่ะ270เลย เก็บเสื้อมา ของมีประโยชน์นี่เอามาให้หมดครับ มันได้ใช้แน่นอนน้องๆโอเค ลุยกันต่อครับผม ดูซิมองซ้ายมองขวาให้ดีฮะเดี๋ยวจะโดนลุม นู่นนู่นข้างขาว มันโจมตีแรง ลูกซองดิโยกปุ๊บ แล้วก็ เป็นไงเข้าหน้าไปดี <laughs> มันไม่เหมือนเมื่อวานแล้วที่จะมาโจมตีใกล้ๆแล้วเราเสียเปรียบ โธ่วันนี้เราเตรียมของมา เป็นไง วันนี้เจอระยะใกล้เราก็สู้ได้ฮะลูกซองยัดหน้าเลยครับบอกเลยยิ่งใกล้ยิ่งแรง ให้เจ้าแมงป่องโดดลงลาวา เฮ้ยมันติดบั๊กเหรอธนูตัวเอ้ยยิงค้างคาวไม่ตายโอเค โอเคน่าจะหมดแล้วครับ เฮ้ยมันง่ายแล้ววันเนี้ย ตรงนี้ต้องระวังฮะจะตกจะตก จืบกระโดดทีละขั้นอึ๊บ นี่ลูกดอกยาสลบมา โอ้โหไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวพี่แถม artifact ให้อันนึง เดินมาดิเดินมาตกลาวาตายนะอาชีชี อยู่ดีมาฆ่าตัวตายพวกนี้ อยู่ดีก็เดินเดินมาตก ลาวาตายนี่เราเอาอันนี้ไปด้วย นี่เก็บคูณ2ไปด้วย จึ๊บเอาละคราวนี้ก็กลับนะเฮ้ยวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานมาตึงอยู่ในนี้แหละ วันนี้ชิวๆจึ๊บโอเคกลับแบบสบายๆฮะน้องๆโอ้วันนี้สบาย หมดเลยว่าชิวๆไปเลยนะครับวันนี้ <laughs> โหผิดกับเมื่อวานหลายเท่า โอ้โหน้องๆบอกเลยว่าเมื่อวานตึงเกินไป <laughs> ของไม่พร้อมนะครับเมื่อวานวันนี้แบบ นะโคตรพร้อม ทุกอย่างก็ง่ายเลย บอกเลยง่ายจริงๆง่ายจังๆ <laughs> เรามันเก่งอยู่แล้วโธ่ เรื่องเอาตัวรอดโอเค ถ้าเกิดได้ยาคูณ10นี่เดี๋ยวพี่จะไปทำ quest ฆ่า Terror Bird นะครับ เฮ้ยไม่เดี่ยวแหละเดี๋ยวเราไปแลก artifact แล้วเราเลยไปทำ quest ล่าเจ้า Terror Bird กันเลยดีกว่าครับน้องๆเพราะว่าเราจะได้ ดาบแรงๆมาใช้ในระยะประชิดด้วยถูกปะ จริงดินี่ up เลือดเราต้องการเลือดเยอะๆฮะเพราะว่าเราตายไม่ได้ฮะ โอ้โห ออกมาก็มืดเลยนะครับน้องๆแม่เห็นไหมพอมีปืนแล้วอะไรอะไรมันก็ง่ายนะครับ <laughs> พออาวุธเราพร้อมก็สบายสบายฮะ โอ้สบายเลเวล42เลยโอ้ลงไปได้2เลเวลเลยนะครับเดี๋ยวนอนแช่น้ำแป๊บนึง ฮ่าย ฮ่ายชื่นใจโอเค โอเคฮะน้องไปแลก artifact กันครับผม ไปกันเลย บอกเลยว่าพอมีอาวุธเราก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเนาะ อาจจะมีตึงบ้างนะฮะบางจังหวะแต่ว่าการเอาชีวิตรอดมันก็ไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ โหตอนไม่มีปืนนี่พี่บอกเลยว่าโคตรยากนะฮะแต่พอมีปืนนะ สบายสบายฮะน้องๆ <laughs> โอเคครับไปแลก artifact กันดีกว่าครับผมไปกันเลย เฮ้ยน้อง เหมือนพี่เจอแหล่งฟาร์มเลเวลว่ะ Alpha Raptor ครับ เฮ้ยใช่ใช่นั่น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 พี่เจอ Alpha Raptor เฮ้ยนี่เป็นแหล่งฟาร์มเลเวลชั้นดีเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้แบบนี้ก็สวยเลยครับน้องๆจัดเลยจัดเลยโอ้โหเรามีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้ของในตัวมันด้วย เฮ้ยอัดวิดีโอไว้แล้วด้วยโอเค โอ้โหแต่ว่าลูกน้องมันเยอะเยอะมาก ลูกน้อง raptor เยอะมาก ถ้าจะให้ดีพี่ว่าเราจะต้อง ล่อเขาลงมาสู้ในน้ำปะ โหถ้าบนบกน่าจะไม่ไหวอะ ดูลูกน้องมันดิ โคตรเยอะ เราต้องวางแผนดีๆนะครับไม่งั้นเราตายแน่พี่บอกเลย ทำไงดีวะ จะใช้แผนไหนดี นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โหแต่ raptor เยอะมาก เฮ้ยมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วด้วย มันไม่เห็นเราครับเพราะเราอยู่ในเรือเนาะเดี๋ยวพี่ส่องก่อน เฮ้ยเลเวล10เองอุ้ยเรือ 3,000 จิ๊บจิ๊บน้อง โดนลูกซองเรา2นัดก็ตายแล้ว 3,000 เนี่ย แต่ก่อนจะนั่นพี่ขอ มา ขอเคลียร์ไอ้เจ้า จระเข้ก่อน โอเคน้องพี่ว่า ประมาณ3นัด2นัดเอ้า2นัด บ้าอีนัดแรกยังไม่โดนไหนวะ อุ้ย อุ้ย ชิบหายอุ้ยเสื้อแตก ไหนวะไหนวะ อุ้ย อุ้ยชิบหายประเด็นคือยิงไม่โดน ไหนวะ ไหน เฮ้ยอุ้ยไหน อุ้ยอุ้ยน้องเข้าเรือก่อน อุ้ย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  ไอ้บ้าไอ้มันวิ่งเร็วเกินยิงไม่โดน เอาเฮ้ยเฮ้ยไงมันรู้ว่าไงมันตามมา โอ้โหแล้วว่ายน้ำอย่างเร็ว มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ โธ่ โอ้ได้ขวานได้เสื้อ มาดิ ก็มาดิครับ นี่แน่นี่แน่ แหล่งฟาร์มเลเวลชั้นเลิศเลยพี่บอกเลยเจอบ่อยๆก็ดีโอ้โหแต่เลเวลน้อย ถ้าเลเวลเยอะเราจะได้ของเยอะกว่านี้นะครับ เฮ้ยโอ้โหแต่เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย level up เลย แปวเลเวลมันน้อยนะได้มาเลเวลเดียว up เลือดฮะ โอ้โหหมวกแตกเฮ้ยแต่พี่ได้เสื้อมานี่โอ้ armor 52ก็ยังดีอะใส่ไปก่อน ใส่กางเกงหนังก่อนน้อง รู้สึกว่ามันอันตราย แต่หมวกอันนี้แหละดีแหละ โอเค ว้าวน้อง ดูขวานที่ได้มาดีกว่าครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอย่างเนื้อ เอาเนื้อออกมาครับ เฮ้ยใส่เนื้อย่างเนื้อก่อน โอเค เอาเนื้อน่องของมันย่างไว้แล้วก็เอาที่เหลือใส่ตู้ไว้ นี่เอาไว้ย่าง ส่วนพวกที่เน่าก็จะเอาไว้ทำพวก เอ๊ะเสียง raptor ที่ไหนวะ เฮ้ยเสียง raptor ฮะ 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 ใต้เรือเหรอ โอ้โหเวล100ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ไอ้ปีรัญญาดิไหนวะ ยังมีเงามันอยู่นี่แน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 ่ มาดิอย่าหนีดิ มา เจ้าพวกสัตว์ร้ายอย่ามายุ่งกับเรือพี่ พี่ไม่หมู่แล้วนะครับ เราได้หมวก raptor มาด้วยน้องหมวกอัลฟานี่ไงขวานโอ้โห damage 85ทิ้งอันนี้ไปเลยถ้างั้นนี่ โอเคโอ้โหจะไปได้ artifact ก็เจอของดีซะแล้วเรา โอเคฮะเดี๋ยวพี่จะย่างเนื้อไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่า เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับเนื้อมันเนาะ โอเคก็สบายสบายฮะบอกเลยชิวๆงานนี้ ของมันเอาละครับน้องๆตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรก artifact กันเป็นที่เรียบโอ้ย บ้าเอ้ย raptor อีกแล้วอ่ะ
What the fuck?
อุ้ยชิบหายแล้วมันวิ่งมาหาพี่ เข้าเรือเข้าเรือ เฮ้ยเดี๋ยว คือ มันจะคุบเราได้ด้วยเหรอไอ้บ้าเอ้ย ชิบหายแล้วน้อง เฮ้ยอุ้ยโอ้ยเสื้อแตก อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยน้องพี่อยู่ในเรือมันตะครุบเราได้เหรอ อุ้ยไอ้ที่คิดว่าเรือปลอดภัยว่าไม่ใช่แล้ว โอ้โหบ้าเอ้ย raptor มึงก็เยอะเกิน โอ้โหเราก็คิดว่าอยู่ในเรือแล้วจะปลอดภัยแม่งตะครุบพี่ออกจากเรือเลย โอ้โหซ่อม มือกางเกงก่อน อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหเห็นป่าเอ้ย ไอ้ที่คิดว่าปลอดภัยน้องพี่ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วแหละ เดี๋ยว เคลียร์ได้คือเคลียร์เลยฮะ อันตรายสุดๆแล้วพี่บอกเลย raptor เนี่ยท่าตะครุบของมันน่ะโคตรโหด โอ้โห งูอีก งูอีกโหฝูงดีโล โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห โอ้ my god อุ้ยตายห่าแล้ววิ่งหนีก่อนนี่ก่อนอะไรเนี่ย เฮ้ย raptor โอ้โห บ้าเฮ้ย ทำไมมันอันตรายอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โห มาเป็นฝูงยังจะตามกูไหม โกรธอะไรกูนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยทำไมแถวนี้ชอบมี raptor มาเกิดในนี้เนี่ย artifact แรกเลย ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ไอ้เจ้าดีโล อยากมีปัญหาใช่ไหม โอ้โหน้องได้ของยังเกลือ ได้ยังเกลือ โอ้โหพี่ได้เกลือมากครับรอบนี้ได้เสื้อกับ ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปืน snipe เอ้ยปืน sniper นะครับ ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่ด้วยเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห1,300ยังเกลือแล้วก็ที่เหลือเป็นเสื้อหมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ที่จำได้โอ้โหเกลือจัดเลยเป็นเสื้อกันหนาว โอเคน้องๆเดี๋ยว เราต้องไปลงกันใหม่แล้ว อุ้ย น้องอัลฟา เดี๋ยวว่าเท่าไหร่วะ บ่ายแรปเตอร์มา ตายไปไอ้แรปเตอร์ เฮ้ยน้องอัลฟาว่ะ เดี๋ยวเท่าไหร่วะ เฮ้ยพี่น่าจะเอาอยู่นะ ไอ้ตัวนี้เลเวล90อัลฟาเลเวล20หรอ เอออัลฟาเลเวล20เอง แถวนี้มีคน2ไหมเนี่ยโอเคน้องรอบที่แล้วก็ตายเพราะอัลฟา แต่รอบนี้เราจะไม่ยอมตาย รอบนี้แหละ รอบนั้นประมาทนะฮะซีรีส์ที่แล้วนะฮะตายเพราะอัลฟา นี่แหละตอนนี้แหละมันไม่ได้ สนใจเรา แอบหลอยนี่เรียบร้อย level up กันเลยนี่โหตัวแดงแป๊ด เดี๋ยวเก็บของก่อนเฮ้ยนี่ได้โอ้ธนูสีฟ้าเคียวสีฟ้า เฮ้ยตัวนี้ให้ของดีจัดน้อง เฮ้ยหลบไปเจ้าเนื้ออุตส่าห์มาช่วยยังจะมา โอ้ยตัวนี้ให้ของโคตรดี โอเคไปแล้ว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 ไม่ยุ่งแล้ว เฮ้ยตัวนี้ให้ของดีโอ้ย โหของโคตรดีน้องเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ไปอยู่ในเรือดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ โอ้โหของโคตรดี ปึ๊บขึ้นเรือแล้วก็ดูของกัน หูน้องพี่ได้ pickaxe ที่ขุดหิน damage 48 ก็ไม่แย่นะครับธนู damage อยู่ที่145ก็เอาไว้ใช้ได้นอกแต่สำคัญคือเคียวสีฟ้า damage 122แล้วก็ธนู 90 โอ้โห เอา มันยังจะตามมาอีก คืออะไรวะเนี่ย โอเคน้องๆของโคตรดีจากอัลฟาตัวนี้ ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็นะ ก็คงต้องขอลากันแต่ไปขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องๆเดี๋ยวเอาเป็นว่ามาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็นะบ๊ายบายนะครับได้ของดีๆและโอเคถึงจะได้ artifact เกลือเนาะ แต่ว่า ได้ของจากอัลฟาโคตรดีเลยเคียวนะสุดยอดแล้ว โอเคครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ